สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นการอธิบายเรื่อง สาธยายความหมายดาวตอนที่ 3 เรื่องดาวอังคาร 3 ดังนี้ครับ ดาวอังคาร 3 มีความหมายหลักในเรื่องของความขยัน ความแข็งไม่ยอมคน เปิดเผยตรงไปตรงมา ใจร้อนขี้โมโหทำงานว่องไว ความมีเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่าย มีตรรกะการใช้เหตุผล ทักษะทางช่าง ความกล้าหาญ กีฬาการต่อสู้ การผจญภัย ทหารตำรวจและยังมีความหมายเป็นดาวสุขภาพ อุบัติเหตุและแร่เหล็กด้วย ต้องเลือกใช้ให้ถูกเรื่องถูกจังหวะ 1. ดาวอังคาร 3 เป็นตนุเศษ ที่ชัดเจนที่สุด คือมีนิสัยขยันแข็ง สั้นๆและไม่เกี่ยวกับคุณภาพและภพหรือเรือนชาตา เป็นเรื่องที่ยกขึ้นมากล่าวต่างหาก 2. ดาวอังคาร 3 เป็นตนุลักษณ์ หรือดาวเกษตรเรือนในภพตนุ เจ้าชาตาจะเป็นคนขยันแข็งไม่ค่อยยอมใคร ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ดื้อเถียง แบบมีเหตุผลถ้าไม่มีเหตุผลจะไม่ยอมรับ ดาวจะดีหรือเสีย จะไปอยู่ภพอะไร ก็ยังเป็นคนแบบนั้น เพราะเป็นตัวตนของเขา ถ้าสัมพันธ์ถึงลัคนาก็ยิ่งชัดเจน เพราะมีการแสดงออกให้เห็น ถ้าไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา ก็มักไม่ค่อยแสดงออก มองภายนอกไม่รู้ แต่ลึกๆเป็นคนแบบนั้น ทั้งในฐานะอัจฉริยภาพภายใน และตัวตนภายในของเขา และมีเรื่องของคุณภาพและภพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าไปอยู่ภพกัมมะ ก็ยุ่งเกี่ยวแต่การทำงานจนเข้าข่ายบ้างาน คือเพิ่มอังคาร 3 ความขยันเข้าไปอีก หลายคนที่ลัคนาราศีเมษตนุลักษณ์คือดาวอังคาร 3 ไปเป็นอุดในภพกัมมะ ไม่สัมพันธ์ลัคนา ปกติจะเป็นคนขี้เกียจ แต่ถ้าได้ทำงานที่ชอบก็จะขยัน ทำงานได้ดีเข้าข่ายบ้างงาน แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมว่าดาวตนุลักษณ์ เมื่อไปอยู่ร่วมราศีกับดาวอะไร ก็ย่อมทำให้มีนิสัยและทักษะ ตามความหมายของดาวและคุณภาพนั้นๆด้วย ไม่ว่าจะมีกี่ดวง เช่น ดาวอังคาร3เป็นตนุลักษ์ แล้วไปร่วมราศีกับดาวจันทร์2เป็นประเกษตร ในภพที่ไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา เจ้าชาตาก็จะเป็นคนมีกริยาท่าทาง อ่อนแบบแย่ๆไปด้วย ซึ่งถ้าตนุลักษ์ไม่ไปร่วมราศี ก็จะเป็นคนแข็งอย่างเดียว ไม่มีกริยามารยาทไม่อ่อนเลย กรณีอื่นๆก็เช่นเดียวกับตัวอย่างในเรื่องดาวอาทิตย์หนึ่ง ดาวอังคาร3ถ้ากุมลัคนา จะมีความหมายเด่นชัด ตามความหมายหลักของดาวอังคาร คือความขยัน ไม่ว่าคุณภาพดาวจะดีหรือเสียอย่างไร เพียงแต่จะแตกต่างกัน ในรายละเอียดเท่านั้น แม้มีดาวมฤตยูศูนย์ร่วมราศีด้วย ก็ไม่ทำให้ความขยันนั้นเปลี่ยนเป็นตรงข้ามได้ แต่อาจแปรปรวนไม่แน่นอนได้ ดาวอังคาร3กุมลัคนา ถ้าคุณภาพเป็นอุด ในเรื่องความขยันจะขยันสม่ำเสมอ เห็นอะไรทำได้ก็จะทำไปเรื่อย แต่มีตรรกะในตัว คือขยันแบบมีเหตุผล ทำเป็นเรื่องเป็นราว และความแข็งไม่ยอมคนขี้โมโห โมโรย อังคารเสียเป็นนิดเป็นประเกษตร จะขยันไปเรื่อยทำไม่หยุด แต่ตรรกะผิดปกติ มากหรือน้อยเกินไป บางครั้งไม่ค่อยมีเหตุผล จึงขยันไม่มีเหตุผลบางครั้งขยันไม่เป็นเรื่องเป็นราว และมักจะยอมคนไม่ค่อยสู้คน โมโหแต่ไม่เอาจริง อังคารเป็นมหาจักร ในเรื่องความขยันกลับขยันน้อยกว่า แต่ก็ทำไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อย เหมือนคนขี้เกียจ แต่บทจะขยันขึ้นมา กลับขยันมากกว่าอุด อังคารเป็นมหาจักร ปกติใช้ตรรกะปานกลาง บางเวลาจึงจะมากกว่าอุด เวลาโมโหก็จะโมโรยกว่า บางครั้งถึงกับโมโหหน้ามืด ดาวคุณภาพอื่นๆก็ใส่ความหมายของคุณภาพเข้าไปเท่านั้น ดาวอังคาร3ดีหรือปกติธรรมดาและสัมพันธ์ถึงลัคนา จะเป็นคนขยันแข็งไม่ยอมคน เปิดเผยตรงไปตรงมา ขี้โมโหใจร้อนผงผาง ทำงานว่องไวกล้าหาญ ความมีเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่าย มีตรรกะการใช้เหตุผล ทักษะทางช่างสุขภาพดี แสดงออกเห็นได้จากภายนอก ถ้าคุณภาพดาวปกติธรรมดาก็เล็กน้อยแต่พอดี แต่ถ้ากุมลัคนาเป็นเกษตร ก็ในฐานะตนุลักษ์ด้วย เป็นตนุเศษก็ในฐานะตนุเศษบวกเข้าไปอีก ถ้าคุณภาพเป็นอุดก็ขยันในระดับสูงสม่ำเสมอ คุณภาพเป็นมหาจักรก็ขยันไม่มากในเวลาปกติ แต่บางอารมณ์ก็ขยันมากทำไม่หยุด ไม่เสร็จไม่มีเลิก ราชาโชคก็ขยันเรื่อยๆตามอารมณ์ มากน้อยตามเปอร์เซ็นต์ความสัมพันธ์ กุมเล็งโยกตรีโกณ คนที่มีดาวอังคาร3เป็นมหาจักร หรืออุดกุมลัคนา โดยปกติจะเป็นคนแข็งกร้าวผงผาง โวกวากโวยวาย แม้ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงห้าว แต่ถ้าได้ดาวพฤหัส5ดี สัมพันธ์ถึงลัคนาและหรือเป็นตนุเศษ จะเป็นตัวสติช่วยคุมให้เบาบางลงได้มาก ถ้ามีดาวพุธสีร่วมด้วย ก็จะช่วยให้มีความละเอียด ประณีตลึกซึ้ง ช่วยแบ่งเบาความหยาบกระด้างลงได้อีก ดาวจันทร์2ก็จะช่วยเรื่องกริยา มารยาท ให้อ่อนหวานขึ้นบ้าง ดาวอาทิตย์1ก็จะช่วยให้รู้สึกอายกลัวเสียหน้า ดาวศุกร์6ช่วยให้มีอารมณ์ศิลปิน มีจินตนาการ ดาวทุกดวงต่างก็มีบทบาทช่วยเสริม ช่วยลดทอนบทบังด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการจะพยากรณ์ดาวอะไร ก็ต้องดูดาวที่เกี่ยวข้องด้วยเสมอ ดูและพยากรณ์ตามความหนักเบา ตามเปอร์เซ็นต์ความสัมพันธ์ กุมเล็งโยกตรีโกณด้วยทุกครั้ง ในฐานะดาวดีสัมพันธ์ถึงลัคนา เรียกได้ว่าถูกโฉลก ทำงานช่างกีฬาทหารตำรวจ งานเหล็ก ก็มีผู้คนนิยมยกย่องชื่นชม เป็นงานอาชีพทำแล้วเจริญรุ่งเรือง แม้เวลาพูดจาแสดงเหตุผล ก็เป็นที่ชื่นชม ดูดาวพุธสี่ประกอบด้วย กรณีดาวอังคาร3ดีหรือปกติธรรมดา และไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา ถ้าไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา ดาวอังคารสามดีขนาดไหน ก็จะเป็นคนไม่ขยันหรือขี้เกียจไปเลย แต่ถ้าจำเป็นต้องทำก็ขยันทำได้ เรียกได้ว่าขยันไม่จริง แต่ถ้าอยู่ภพกัมมะ จะขยันบ้าทำงาน แต่ขยันเฉพาะงานที่ทำ ถ้าเป็นงานอื่นจะขี้เกียจ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆได้แก่ความแข็ง ไม่ยอมคนใจร้อนผงผาง ทำงานว่องไวกล้า ความมีเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่าย มีตรรกการใช้เหตุผล ทักษะทางช่างจะไม่มีการแสดงออก มองภายนอกไม่รู้ เรื่องเปิดเผยก็กลายเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผย เพราะไม่แสดงออกให้เห็น แต่ภายในก็ยังคงมีคุณสมบัติ ตามความหมายและคุณภาพดาว ในฐานะอัจฉริยภาพภายในอยู่เหมือนเดิม ในฐานะดาวไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา เรียกได้ว่าไม่ถูกโฉลก แม้เป็นดาวดีก็ไม่ให้คุณ เพราะคนไม่เห็นคนจึงไม่นิยมยกย่อง ในกรณีนี้มักไม่ใช่คนเปิดเผยตรงไปตรงมา แต่ก็ไม่ใช่กลายเป็นคนโกหก ดาวอังคารสามเสียและไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา ถ้าไม่สัมพันธ์ถึงลัคนาจะเป็นคนขี้เกียจ มักยอมคนไม่มีทักษะทางช่าง ตรรกะผิดปกติ แม้ในฐานะอัจฉริยภาพภายในก็มีบ้างแต่น้อยมาก สุขภาพไม่ดี ถ้าเป็นตนุลัคหรือตนุลัคมาร่วมราศี ก็จะเหมือนกรณีดาวเสียและสัมพันธ์ถึงลัคนา ดังกล่าวแล้ว แต่ถ้าอยู่ภพกัมมะ จะขยันแต่ขยันเฉพาะงานที่ทำ ถ้าเป็นงานอื่นจะขี้เกียจ ในฐานะดาวไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา เรียกได้ว่าไม่ถูกโฉลก เป็นดาวเสียแล้วไม่แสดงออก ก็ยิ่งไม่เห็นก็ย่อมไม่มีใครนิยมยกย่อง ทำเป็นอาชีพก็จะเสียหายเพียงอย่างเดียว 3. ดาวอังคารสามในฐานะปัจจัยภายนอก ได้แก่นักรบทหาร นักกีฬา สีแดงปนดำแร่เหล็ก คนที่ถูกโฉลกในเรื่องแร่เหล็ก ก็เช่นเดียวกับกรณีดาวอาทิตย์หนึ่ง แร่ทองคำ ดังกล่าวแล้ว 4. ดาวอังคาร3เจอคู่เพิ่มลดหรือบดบังอิทธิพลดาวอื่น ดาวอังคาร3มีความหมายเกี่ยวกับความขยันแข็ง ตรรกะความมีเหตุผลเป็นหลัก แต่ก็มีส่วนสำคัญ ทำให้อิทธิพลดาวดวงอื่นเพิ่มหรือลดลงได้ เช่น เมื่อร่วมกับดาวพฤหัส5คู่สมพล ก็ยิ่งทำให้มีกำลังทวีคูณยิ่งขึ้นทั้งคู่ ผู้ใหญ่มีกำลัง มีความเมตตาช่วยเหลือมากขึ้น มีสติยั้งคิดมากขึ้น คุณธรรมสูงขึ้น เมื่อร่วมกับดาวศุกร์6คู่มิตร ก็ยิ่งมีกำลังมาก ถ้าเกี่ยวกับความกำหนัดก็ยิ่งทวีสูงมาก ชีวิตอาจเปลี่ยนไปได้มาก เพราะเรื่องเหล่านี้ก็ได้ ถ้าร่วมกับดาวราหู8คู่ธาตุ ก็ทำให้ใจกล้าทั้งแบบมีเหตุผล ดาวอังคาร3และใจกล้าแบบเสี่ยง คือไม่มีเหตุผล ดาวราหู8ชาตาชีวิตอาจเปลี่ยนแปลงได้มาก เพราะสาเหตุนี้ ดาวอังคาร3ถ้าเป็นดาวดีสัมพันธ์ถึงลัคนา และหรือเป็นตนุเศษ แล้วสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์หนึ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถ้าได้ดาวพฤหัส5คุณธรรม ร่วมด้วย ดังนี้แม้ดาวราหู8จะแรง ดาวเหล่านี้จะช่วยลดทอน หรือบดบังดาวราหูให้ลดอิทธิพลลงได้มาก 5. ดาวอังคาร3มีอิทธิพลทำให้เรือนชาตาเข้มแข็งหรืออ่อนแอ ภพหรือเรือนชาตา จะเข้มแข็งหรืออ่อนแอ ขึ้นอยู่กับคุณภาพดาวเป็นหลัก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นดาวใหญ่หรือดาวเล็ก ถ้าภพตนุมีดาวอังคาร3ดี กุมลัคนา หรือเป็นตนุลักษณ์ เจ้าชาตาก็ย่อมมีดวงชาตาเข้มแข็ง ตามความหมายของคุณภาพดาว ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ยามดวงชาตาอ่อนแอก็ไม่เป็นอะไรมาก ถ้าภพกดุมภะ เรือนการเงิน ทรัพย์สิน ถ้ามีดาวอังคารสามคุณภาพดี เป็นดาวเคราะห์เรือนนอก หรือเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือน เจ้าชาตาก็ย่อมมีทรัพย์สินเงินทอง อุดมสมบูรณ์ ตามความหมายของคุณภาพดาวนั้นๆ ชาตาชีวิตจะแตกต่างกันมากมาย เพราะคุณภาพของดาวอังคารสามก็ได้ และถ้าเป็นดาวมีคุณภาพเสีย หรือความสัมพันธ์แตกต่างกัน ก็มีผลแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง ภพหรือเรือนชาตาอื่นๆก็เช่นกัน สรุปความหมายดาวอังคาร 3 ในเรื่องความขยัน ถ้าสัมพันธ์ถึงลัคนาจะขยันทุกคน ดาวดีก็ขยันดีดาวเสียก็ขยันไม่เป็นเรื่อง ดาวไม่สัมพันธ์ถึงลัคนา ยังไงก็ไม่ขยัน แต่ถ้าดาวดีจะขยันเมื่อจำเป็นหรือถูกใช้ให้ทำ ดาวเสียจะขี้เกียจไปเลย ใช้ให้ทำก็ไม่อยากทำ แต่ถ้าตนุลัคไปร่วมราศีหรืออยู่ภพกัมมะ ก็ขยันแต่ก็ขยันตามหน้าที่ไม่ได้ขยันจริง โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ